สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่เกม Digimon World Cyber Sleuth นะครับผมในเรื่องของ Cyber Sleuth ซึ่งทุกคนคิดว่า อ่าพี่ฮะพี่ฮะทำไมต้นไม้พี่มาถึงวิวัฒนาการเป็นเบลเลอร์แล้วฮะเป็นชิลิมอนนะฮะแล้วก็มีไอตัวที่มันเป็นผึ้งมันได้ไงฮะพี่แล้วเทราโดมอนมาจากไหนฮะก็ผมจะบอกอย่างเดียวครับว่าตอนที่ผมนั้นไปนั่งเล่นนั้น ผมอัดคลิปมาแล้วแต่ปัญหาคือ ไฟล์ระเบิดครับ OBS ระเบิดฮะก็เคยแบบ ท้ายสิ่งที่ผมนั่งนั่งเล่นมาประมาณหนึ่งวันนับถ้วนนะครับ ที่ผมนั้นไม่ได้ลงคลิปเมื่อวานไปเพราะว่ากูต้องมานั่งเล่นใหม่เนี่ยแหละกูแบบท้อมากเมื่อกี้นี้ เมื่อวานอะแบบท้อเลยแบบไอ้ชานั่งเล่นใหม่ละ กูแบบท้อเลยนั่งเล่นใหม่หมดเลย ชิลิมอนเป็นร่าง ultimate นะครับทุกคนนะ เห็นนะเห็นอย่างนี้ด้วย ultimate นะเว้ย แปลงแปลงร่างตรงสายวูดมอนอะคือแบบโอ้ยเชียเอ้ยวูดมอน แปลงแล้วไม่แปลงแปลงตรงสายอีกท้อใจเลย แปลงตรงสายนะครับเนี่ยวูดมอนเนี่ยผมบอกไว้ก่อน เฮ้ย quest ผมนี่ยังอยู่เลยเขาเรียกว่าอะไร side quest สีแดงมั้งถ้าเป็นพวก side quest สีแดงนี่มันจะเป็นแบบ พวกเกี่ยวโยงกับพวกในเรื่องหลักอะไรเงี้ยทุกคน ซึ่ง quest เรามีเอ่อหน้าที่คือคุยกับพวกนี้ เราจะฝากถึงพวกแบบอะไรนะดิจิมอน fake อ่ะไอ้ digital fake เอ่อเหมือนกับเป็นพวกพวกโจรทุกคนโจรนี่เกี่ยวกับพวก พวกพวกปลอมตัวอะเออมันปลอมตัวปลอมปลอมปลอมแปลงหน้าตาตัวของเราได้ ไอ้ยของมันได้ทุกคนไม่ใช่ของเรานะของมันได้ฮะ ในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเกี่ยวกับตำรวจทุกคน อ่าคุย เราต้องมาเดินสำรวจอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็โดนดิจิมอนตบไง เราก็ตบมันกลับไง ผมวัคซีนอันนี้ไอ้สองตัวนี้มันไวรัสเนี่ย ว้าเวลสีเอาอะไรมาก นี่ก็เวลสีเหมือนกัน <laughs> ยังไม่ได้ไปฟาร์มเวลผมเลยผมอะ คือแบบกูเล่นเสร็จปุ๊บกูแบบปงเลยแล้วก็แบบอ่าโอเค <laughs> แล้วก็กดออกเกม <laughs> ปงปุ๊บคือ ไอ้ Discord ไอ้ OBS ระเบิดคือผมปงทันทีอะผมแบบออกออกเกมละไม่ไม่เล่นหรอแล้ว <laughs> ไปเราได้ โพลิส กีเอ่ออันนี้มา อ้าวมาแล้วครับตำรวจอันนี้ตำรวจฮะเนี่ย เรียบร้อยครับทุกคนฮะโอเคฮะ เสร็จ quest ยัง โอเคมากันต่อมามามา อ่าผมควรจะต้องไปไหนต่อ โดนเล่นอีกแล้วโอ้ยตัวเดิมเลยมา ผมควรจะกลับไปหาเอ่อ ผมควรไปกลับหาอะไรนะคาโยโกะปะเออผมควรกลับไปหาคาโยโกะปะวะ หรือเราหรือเราเล่นต่อดี เดิน สำรวจต่อก็แล้วกันผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ สุดท้ายคือต้องกลับผมก็แบบเออโอเค เอ้ยไอ้ลูกออสนี่ผมยังไม่เคยเจอ หรือเปล่าวะ เอ้ยผมจะว่าน่าจะเอ้ยผมน่าจะเคยเจอมันแล้วแหละ แต่ผมแค่จำหน้ามันไม่ได้เฉย ไปเรียบร้อย
みんな、よく頑張ったね。
โอ้ใช่ผมเพิ่งเคยเจอมันฮะ อืม
ほら、
เฮ้ย
かかっておいで。
<laughs> เปียมอน
どんどんつなげて。
เพิ่งเคยเจอเปียมอนครั้งแรกตกใจเลย มาทั้งล่างหนึ่งล่างสองเอ้ยมาล่างทั้งเบบีเลยทุกคน เรียบร้อยโดนจิ้มเข้าไปอืมเรียบร้อยสู่ขิตเลยลูก ผมเพิ่งเคยเจอเปียมอนทุกคน โอเค เอาโคนนี่ไหมวาร์ปกลับไปไหม วาร์ปกลับเลยดีกว่า ผมซื้อยาแบบว่าผมจำได้ผมซื้อยามา อ้าวไม่ได้ซื้อมาเหรออ๋อนี่ไงเอาใช้ไม่ได้เหรอ หรือว่าต้องแค่แบบ escape ปกติ แย่ละ แย่ละ เอาไปก่อนเดี๋ยวท่าใหม่มาสวย อ่าถ้าเกมดิไอ้ดิจิมอนภาคนี้ฮะเราสามารถกดเปลี่ยนท่าอย่างนี้ได้ เราจะยัดอะไรมาอย่างสบายๆก็ได้ครับมันมันเปลี่ยนท่าโคตรง่ายเลยเกมเนี้ย ไอ้พวกนี้มันเป็นไอ้พวกแต้มพวกเนี้ยไอ้อันนี้เอาไว้ใส่เสริมพวก stat ได้ฮะซึ่งผม มันใส่พวกการสถานะได้ด้วยเนี่ยเออเอาไหนดี ยู เอส บี ที่ผมไม่แน่ใจ Lens Combo อ่ะใส่มา Defense อันนี้ dot เหรอ เอาบางข้อที อ่าเพิ่ม Special แล้วก็ Attack ไปฮะเชอริมอนเราต้องเก่งฮะผมไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะแต่ผมจะออกเสียงแบบนี้แล้วกันนะทุกคนนะ อ่าผมควรจะเดินกลับใช่ไหมแต่ผมคิดว่า ทีนี้มันต้องมีขายของแน่ดิจิแลบ นี่เดี๋ยวเราจะพามาดูครับว่าดิจิมอนในแก๊งผมผมนั้นที่ผมนั้นเล่นมา ฟาร์มมามีอะไรบ้าง ไอ้แรปพิมอนไอ้เอลิคิมอนแล้วก็ไอ้อันนี้ทุกคนเห็นอยู่แล้วไอ้ไซโครมอน โอกามอนแล้วก็มีไอ้กาบูลิมอน มันตรงสายนะทุกคนนะ เอาเอาพวกนี้ออกมาก่อน ค่อยเก็บแต้มหาใหม่ฮะ มันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ละอืม นี่พวกนี้มา นี่ โอเคฮะแล้วก็อืมอันนี้มันที่ฝึกอะที่ฝึกผมไม่รู้จะฝึกอะไรดีเหมือนกัน ผมไม่มีดิจิมอนจะฝึกเว้ยคือแบบ มันจะไม่มีตัวไหนถูกใจผมเลยอะ เอาไปผีไปฝึกมันก็ได้แหละทุกคน เอาล่ะเอาไงต่อดีเรา ผมก็ขี้เกียจเดินกลับด้วยไง <laughs> ผมขี้เกียจเดินกลับอ่ะ <laughs> โอ้ยตูต้องเดินกลับแบบเนี้ย <laughs> เอ๊ะแต่ว่าถ้าหากเราไปลึกสุดเราเราเจออะไรปะ อันนี้น่าลอง ไปลองลองเดินเข้าไปในข้างในดูสิ แบบเอ๊ะเอ๊ะทุกคนโอเคมาละ อ่าฮ่าไม่มีอะไรเลย กูเดินกลับทั้งยาวทั้งวันอ่ะ นะครับเดี๋ยวผมตัดมาตอนที่ผมเดินกลับเสร็จแล้วกันนะน่าจะไกลวะ โอเคทุกคนผมกลับมาแล้วโดยการที่ผมนั้น ออกกว่าจะออกจากไอ้ตรงจุดนั้นน่ะ โคตรนานเลย เสียเสียเวลาชีวิตมากทุกคนนะโอ้โหกว่าจะเดินถึงจุดนั้นเห็น cutscene ตรงนั้นแล้วออกมาตรงนี้นี่คือแบบโอ้ยกินเวลาชีวิตตุมาก กูจะ รีบไป เล่นในเรื่องอย่างโดยเร็วที่สุด ตำรวจไอ้หมอนี่มันแฮกเกอร์นะเนี่ยทำไมไม่จับวะอ๋อลืมไปมันอยู่โลกความเป็นจริงใช่ เราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือแฮกเกอร์ฮะเพราะมันไม่ได้บอก <laughs> อืม ฮะ แค่เนี้ย อ่าถ้าทุกคนนั้นไม่รู้ว่าเกมเกมนี้ฮะเราสามารถหาซื้อชุดจากตรงไหนได้นะฮะอ่าเห็นคนนี้ปะ คุยเลย นี่ซื้อชุดจากตรงนี้ได้ทุกคน ยกเว้นคุณนะจะเอาขี้เกียจเอ่อเอาตังมาผ่านเล่นแบบผมก็แล้วแต่พวกคุณอะถ้าหากพวกคุณบอกว่าเอ้ยพี่ผมผมตัง ตังเยอะมากอืมก็ก็มานั่งผ่านเล่นเป็นเพื่อนผมได้นะฮะ เอาล่ะผมควรจะไปไหนต่อดี กลับไปหาเคโกะดีไหมคาโยโกะเคโกะเฮ้ย แปลกๆนะเราอะตรงนั้นอะ โอ้โหสอลูกศรแดงแป๊ช อ๋อคนนี้มันอ่าเออจาก quest ที่แล้วผมจำได้ โอ้จาก quest ที่แล้วฮะโอ้โหตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรอ่า เข้าโลกอีเดนไปแล้วฮะ ต้องต้องตามไป เขาจะพาเราไปไหนเนี่ย ใช่ปะ ไม่น่าใช่เนาะ น่าน่าน่าจะเป็นคนละคนแต่แต่หน้าตาโมเดลมันเหนือนะ อ่ะสู้กับวีปมอนนะสวยฮะมันชื่อวีปมอนปะวะมันมีตัวสีเขียวด้วย มัน all for ไอ้นี่มัน all ไม่ได้ แต่ถ้าไปเฮดอใส่มันมันไม่คุ้มฮะมันต้องเอาแบบ อฮะ เบาฮะ ไม่เบาได้ไงฮะไอ้ตัวที่มันนำมาเมจชาวบ้านชาวช่องเขาแรงก็อยู่ตรงนี้ เอาไป เออเอ้ยผมไม่ใช่บล็อกเดี๋ยวนะ อ้าวผมจะไม่ผมแพ้ดีกว่าเชียร์แล้ว แล้วก็ต้อง เออผมต้อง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  ปั๊บ <laughs> ปั๊บให้เพื่อน เวนอมแท็บไม่โดน มันไม่โดนยังไงแล้ว Power Energy แปะ มันไม่รู้ได้ไงวะจิ้มอีกทีนี้เออเรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะไอตัววัชพืช
私たちの大勝利。
ไอพีพันห้าร้อยโอ้โหโคตรเยอะ อย่าแพ้ฉันแล้วล่ะ ติดตู้เบิร์นะ ดิจิตอลเฟก อ้าว ไปแล้ว ไม่ใช่เหรอ สวยมันไม่ใช่ มันมันอีกเคสหนึ่งโอเคสวยฮะ กู กูจับผิดตัวไม่กันเถอะเนี่ยอ้าว ตำรวจ อ่ะนี่ไง อ๋อไอ้ตำรวจคือดิจิตอลเฟกเหรอไอ้ไอ้คนแบบเปลี่ยนหน้าได้โอเคสวย โอเคฮะ จับง่ายจังเลยเนาะ จบแล้ว ใช่ปะ จบแล้วฮะเรากลับมาหาคาโยโกะ จบแล้วจ้ะคาโยโกะเราเราชนะแล้ว ไม่ใช่เราเสร็จ quest แล้ว เย้เสร็จ quest แล้ว หืม เอ ซี อันนี้ไม่น่าเกี่ยว ผมต้องทำ quest นี้ด้วยหรือเปล่า What โอ้โหมันว้ามาเลยเว้ยโอ้ดีจัง ไม่ต้องเดินด้วย สบายจังเลย สวัสดีครับ ไม่ดิ เอาตัวละครผู้หญิงดีกว่าต้องสวัสดีค่ะดิ <laughs> กูเล่นตัวละครผู้หญิงเออช่างเถอะ ไปจำฮะ มูโดอีกแล้วไงโอ้โหเอ้าเอ้าเตนโตมอนเหรอ โอเค สวย มาดิ เตนโตมอนน่ะ แปะร่วง วัคซีนซะด้วย เรียบร้อยเดี๋ยววัคซีนอ่ะ วัคซีนก็โดน Data เล่นไปแล้วกัน โทพาส อันนี้แหละ รู้สึกจะเป็นพวกอัญมณีใช่ปะกินเนี่ย
みんな、行くよ。どんどんつなげて。
เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยโรงเรียนจีนนี่ไง ไปเลยเทราโดมอน สวย
私たちの大勝利。
ทำอะไรอยู่วะ เอพูโยมอนน่ะ เล่นเกมอยู่เหรอ เอ้ยเกมบ้านไหนเขาสู้กันว่า
行くよ。
เออช่างมันเถอะ เราเราแค่ชนะก็พอใช่ไหม อ่า power energy เปิดออโต้ก็ได้เกียรกดเองละอืม ไปนั่งรอดูผลลัพธ์แล้วกันว่าชนะหรือเปล่า โอกาสห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือชนะแน่นอน โอ้เอ้ยไม่ใช่ต้องประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ชนะแน่นอนแต่สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่กูไม่แน่ใจว่ามันจะ ว่ามันจะถึงขนาดไหนนะ แต่ที่รู้ๆเมื่อกี้เนี่ยคือผมเห็นมันตีอะตีเบาๆ ที่ว่าขนาดนี้ไม่ต้องตีก็ได้นะพูดตามตรง ดูนะเว้ยแป๊ะนี่หกสิบเอง แล้วตีใส่นี่ที่เลือกพันกว่า <laughs> ตีเลือกผิดตัวซะด้วย โอ้โห โดนเข้าไปติดขี้ต่างหาก อุลาเศร้าใจจริงๆ ไอ้เชี่ยผู้หูดูแม่งโคตรน่าเศร้าเลย เออ เดี๋ยวผมมีโอกาสที่ผมต้องพาไอ้เชลิมอนกลับล่างเพราะว่า ผมจำได้ว่าไอ้เกมดิจิมอนภาคนี้มันวิวัฒนาการยากฮะทุกคน โคตรยากเลยแต่วิวัฒนาการเป็นแบบร่าง ultimate อะ ไอ้ร่าง mega โคตรจะยากเลยอันนี้ ultimate แล้วเนี่ยเชลิมอนผมเนี่ย เชลิมอนหรือชาลิมอนเนี่ยประมาณนั้นออกเสียงไม่ค่อยถูก ไปแล้ว เดี๋ยวนี้คือแบบเล่นเกมได้แล้วปะ โอเค อ้าวเดี๋ยวดิทิ้งงี้เออ โอ้โหทิ้งกันได้ลงคอไอ้บ้า กูต้องว้ากับ ไอ้พื้นที่ขายของเอง โอ้ยอันนี้ขายอะไรเนี่ย ขายเกรดปะเอ้ยเนี่ย experiment explore ซื้อซะมาซะเอ่อสิบห้า อันนี้พวกเสริม skill เดี๋ยวเรามาหนอบเองแล้วกัน ผมซื้อมานี้อีกสิบ ไอ้โพชั่นผมผมก็ไม่จำยังไม่จำเป็นตอนนี้ เออผมเราผมด้วย ผมคิดว่าตอนนี้เราน่าจะสบายอยู่ เมื่อกี้นี้ผมกำลังคิดอยู่เอ๊ะแล้วตูจะเอาไงต่อวะอ่ะเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงว่าดิจิมอนผมเนี่ยไอ้ ไอ้นี่มันจะต้องใช้เงื่อนไขอะไรบ้างในการวิวัฒนาการ เป็นขั้นต่อไป โอ้มีสองสายเนาะ อืมอ่ามันใช้ เอ บี ทุกคนเห็นค่า เอ บี ป่ะ เอ บี นี่คือการที่เรานั้นวิวัฒนาการมันไปอีกรอบหนึ่งหลายๆรอบอะทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมนั้นแค่ เอ บี แค่แปดเพราะฉะนั้นแล้วเราควรจะจับร่างเดิมเพื่อ ให้ เอ บี มันเยอะขึ้นนี่อ่ะสิบห้าละอ่าไอ้ตรงเนี้ยเราก็จะมาลุ้นกันว่าผมน่าจะผมผมคิดว่าผมจะหมุนวงล้ออีกรอบหนึ่งนะ ให้ค่า เอ บี มันเยอะๆเว้ยทุกคนมันจะได้สบายๆแล้วเนื่องจาก เอ บี มันน้อยแล้วใช่ไหมผมจะหยิบ ไอ้ดิจิมอนตัวนี้มา อ่ามันชื่อมันตัวอะไรวะ ผมน่าจะทำมันอีโวไปแล้วล่ะ อ่าผมว่านะ อ๋อใช่เวอร์มอนฮะ นี่แหละฮะผม The Masterpiece เวอร์มอนแล้วผมต้องเอาวัคซีนเข้าเอาเป็น ไอ้แลบเพปมอนเดือ โอเค ไอ้แลบมาแล้ว ผมเตะวูฟมอนทิ้งใช่ไหมใช่ผมเตะทิ้งไม่เป็นไรแป๊บนึง ผมต้องเอาเอาไอ้นี่กลับร่างเดิม กลับเป็นโพโวมอน เพราะฉะนั้นนะฮะทำการ ไปหยิบวูฟมอนมา ไม่ใช่หน้านี้ดิอ่าไอ้หน้าไอ้หน้าเปลี่ยนตัว โอเค ตัวที่สู้นะฮะก็ โอ้ยกดยากจัง โอเคเวอร์มอนเดี๋ยวผม มันมีไอ้ skill ติดตัวของของของดิจิมอนมันอยู่ไอ้ถ้าหากมีเวอร์มอนแล้วก็มีหลายๆท่าอย่างเงี้ยมันจะ สามารถกดสู้ได้ทันทีเลยทุกคน เราสามารถกด skill ของ hacker skill เรากดสู้กับดิจิมอนได้ทันทีไว้มันแบบโคตรขี้โกงนะฮะ สำหรับเวอร์มอนนะต้องไปร่างกรุ๊กกี้หรือเปล่าหรืออย่างอื่นด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่รู้ผมทำได้แล้วกัน โอเค เหลืออีกไหม อืม อันนี้อะไร โคตรน่าสงสัยเลยว่ะ ไปหามิเลเหรอ อ่ะ มันแปลกๆคนดูผมชักชักกลัวๆแล้วดิ เฮ้ยชักชักกลัวๆแล้ว อ่าอีเดนใช่ไหม แฮกเกอร์เนาะ อือฮึ โอเคมันบอกสถานที่แล้วเราก็แค่ไปสำรวจแค่นั้นก็พอ เอามาหูวาเข้าแบบปกติไปได้ มันบอกว่าหนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งอันนี้วุ้ย <laughs> ต้องสองนี่เออ ผมจำได้ว่ามันบอกหนึ่งใช่ไหมไป ที่ผมกลับมาเหมือนเดิมจ้า เดี๋ยวผมก็จะมาเนี่ยตอนแรกๆถ้าหากไม่มีชาลิมอนอยู่ เออโหโคตรนานเลยไอ้เชี่ย อ้าฮ่ากูเดินมั่วๆเจอจริงด้วยสวัสดีครับ ทอก คุยกันหน่อยนะ ละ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  อาชูว่าแล้ว โอ้โหแต่ละตัว ไปเลยลูก หมุนติ้วติ้ว และเพปมอนเปล มาคอมโบประสานอืมหมุนติ้วติ้ว เรียบร้อยจ้ะลูก ส่วนเทราโดมอนพ่นไฟ เรียบร้อยวูดมอนวิวสามสิบเทเลมอนวิวสามสิบ เอ้ยสามดิสามสิบ
みんな
โอ้โหซูโดมอน นี่ไงซูโดมอนเหรอ
私たちの大勝利。
แป๊บนึงเมื่อกี้ที่ผมจะหลับ <laughs> ช่วงนี้ผมง่วงนอนบ่อยทุกคนอืมก็เลยแบบจะง่วงหลับตื่นนะนะช่วงนี้ อ้าวละแกละตัวต่อไปเลยตัวดีแน่ๆ ออก <laughs> คุยกันหน่อยดิ เนี่ยคุยกันทุกที ตอนเนี่ยกูว่าแล้วคุยกับชอกปุ๊บ แม่งบวกทุกรอบเลยพวกบ้า เป็นอะไรกันนักหนาชอบบวกกันเนี่ย ไอ้ตัวเดียวนี่ตัวเดียว เอ่อคลิปวันนี้ควรจะสั้นๆนะทุกคนนะผมผมต้องไปนอนแล้วง่วง <laughs> เออคุณโรมอนเออก็ตีทีก่อน ตีก่อนนอนตีก่อนนอนอืมตีห้องหกร้อย
どんどんつなげて。
เออ
みんなよく頑張っ
เย่ ไว้เจอกันไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับคลิปวันนี้ก็เออเจ้าของช่องมะม่วงนอนนะไว้เจอใหม่ครับบ๊ายบายฮะ